สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ นี่เป็นหน้าที่ของพี่เรือยนต์นะครับ สอมานพ เก้าสิบห้านะครับหรือว่าพี่นิพนธ์นะครับวันนี้ออกเดินทางกันแล้วนะครับ นี่มากันแล้วนะครับพี่ๆ นะครับวันนี้พี่ออกเดินทางกันมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเรือหนึ่งลำคือเรือคัดท้ายนะครับเป็นคัดท้ายเป็นพี่เรือไม้นะครับ ก็จะออกเดินทางกันมาเหมือนกันนะครับผม นะ ออกเดินทางกันมานะครับผม นี่ครับเรือยนต์สองมานพเก้าสิบห้านะครับพี่นิพนธ์นะ ดึงโป๊ะทรายหนักๆเลยนะครับจำนวน สามโป๊ะใหญ่ๆหนักๆเลยนะครับนี่ออกเดินทางกันมาแล้วนะฮะ นี่เสียงของเครื่องยนต์นะครับผม สุดยอดนะเร่งแล้วนะครับลำนี้เคยเจอตอนช่วงหน้าน้ำหลากนะครับ วัดพนัญเชิงครับทีมคุณลุง มานพนะครับผมนี่ครับผม วันนี้ก็จะได้เห็น ฝีมือพละกำลังนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่า เราไปเปิดช่องผมเรือโยงเจ้าพระยาครับดูตอนที่พี่เขา เป็นเรือดึงทวนน้ำขึ้นมานะครับ ดึงทวนน้ำขึ้นมาว่า จะมันจะเสียงของเครื่องยนต์จะเร้าใจอะไรขนาดไหนนะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งครับลำขวามือครับเรือยนต์แก้วทองเจริญทรัพย์สามนะครับผมนี่ กำลังจอดอยู่นะครับพร้อมพร้อมเรือเบามารับมารับสินค้านะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับนี่เสียงของเครื่องยนต์นะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับนี่ดูดูด้วยครับผมนี่พี่นิพนธ์นะฮะ เห็นแล้วหรือเปล่า ไม่เห็นแน่นอนนะครับ ออกเดินทางนะครับผมนี่ครับผม เสียงของเครื่องยนต์นะครับพละกำลังนะฮะ สอมานพเก้าสิบห้านะครับอีซูซุ หก ดับเบิลยู หก ดับเบิลยู เจ นะครับ นี่เดินทางกันมาแล้วนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับผม เดินทางกันแล้วนะครับผม วันนี้เลยสุดยอดเลยนะครับ ดึงจะโป๊ะสายครับจำนวนสามโป๊ะใหญ่ๆนะสามโป๊ะใหญ่เลยนะครับ นี่นะออกเดินทางกันแล้วนะครับ บอกเลยว่าลำนี้ฝีมือไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับในช่วงหน้าน้ำหลาก นะฮะที่ผ่านมานะครับแต่ปีที่แล้วไม่เจอนะฮะทีมนี้หรือว่าผมไม่ได้ช่วงเวลาที่ผมถ่ายเนี่ย ผมไม่ได้ไปพี่อาจจะขึ้นมาก็ได้นะครับ นี่ครับผมแล้วลองย้อนดูในคลิปเก่าๆของผมกันแล้วกันนะ นี่ครับเสียงของเครื่องยนต์นะฮะบอกเลยไม่ธรรมดา ฝีไม้ลายมือของพี่นิพนธ์ไม่ธรรมดานะครับผมเรือยนต์สองมนพเก้าสิบห้านะ ออกเดินทางกันแล้วนะครับผมนี่เสียงของเครื่องยนต์ก็ไปกันนะครับผม อืม